เรื่องควรรู้เกี่ยวกับภูมิแพ้ มีอะไรบ้างครับ วันนี้อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง สำหรับโรคภูมิแพ้นี่นะครับ เป็นโรคที่นะครับ ทรมาน ถ้าเป็นแล้วนะครับ เช่นภูมิแพ้ที่ผิวหนังนะครับ มันก็คัน ภูมิแพ้ที่ตานะครับ ก็คันตา หรือภูมิแพ้ที่ระบบทางเดินอาหารนะครับ ก็อาจจะท้องเสีย นะครับ หรือภูมิแพ้ ในทางเดินหายใจก็อาจจะคัดจมูก นะครับ ทรมานมาก เพราะฉะนั้นนะครับเราต้อง รู้ให้ทันนะครับ วิธีการนะครับในการรักษาและก็ป้องกันนะครับ ท่านจะต้อง ตรวจร่างกายเป็นประจำครับ ว่าท่าน มีอาการแพ้อะไรบ้างนะครับ 2ครับ ถ้าเกิดว่ามีการแพ้จริงๆนะครับ ก็ต้องหาคุณหมอครับ ใช้ยารักษานะครับ กิน นะครับเป็นขั้นแรกนะครับ และถ้าหนักขึ้นนะครับ ก็อาจจะต้องฉีดนะครับ และสิ่งสำคัญนะครับที่บ้านของท่านนะครับ จะต้องปรับสภาพแวดล้อมให้สะอาดนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับ คนที่เป็นภูมิแพ้นะครับ ก็จะแพ้เกี่ยวกับพวก สารพิษที่ลอยอยู่ในอากาศ ฝุ่นละออง นะครับต่างๆนะครับ เช่นฝุ่น PM 2.5 นะครับ พวกนี้นะครับ ก็จะทำให้นะครับเกิดอาการนะครับ หายใจแล้วนะครับ ไม่โล่งนะครับ หรือหายใจติดๆขัดๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนสาเหตุที่เกิดนะครับ ก็คือว่า เราไปสัมผัสเอาสารที่นะครับก่อภูมิแพ้เข้ามาในร่างกายของเรา พอสารพวกนั้นนะครับเข้ามาในร่างกายของเรานะครับ ร่างกายของเราก็สร้างภูมิต้านทานนะครับ เข้าต่อสู้นะครับ การต่อสู้กันนะครับ อันนั้นแหละครับคืออาการของภูมิแพ้ครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ช่วยอาจารย์นะครับ กดหัวใจนะครับรัวๆมานะครับ คอมเมนต์มาคุยกัน แชร์ออกไป กดติดตามไว้ครับ เพื่อสาระดีๆนะครับ ท่านจะรู้ก่อนใครนะครับ และถ้าเกิดใครอยากลดน้ำหนักนะครับ พิมพ์น้ำหนักส่วนสูงไว้ในคอมเมนต์นะครับ และกดติดตามอาจารย์นะครับ อาจารย์จะตอบทุกคำถามเลยนะครับ